สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงของบริษัทจดทะเบียน ตลอดจนความเคลื่อนไหวของภาวะตลาดหุ้นในรอบสัปดาห์ค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจคอมเมนต์เศรษฐกิจที่น่าสนใจทั้งในและต่างประเทศนะคะ ซึ่งข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดและเป็นประเด็นร้อน เราจะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมคุณฟังเป็นประจำในทุกวันศุกร์แบบนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราพบกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ดิฉันอนุภาสิริรวงนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ได้เป็นประจำนะคะ ผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะ และสามารถรับชมได้ทางช่อง YouTube Channel หุ้น Inside ด้วยเช่นกันค่ะ เรามาเริ่มอัปเดตภาพรวมตลาดหุ้นกันเลยนะคะ สัปดาห์นี้ตลาดหุ้นไทยก็แกว่งตัวค่ะ และมีปริมาณการซื้อขายที่เบาบางนะคะ โดยนักลงทุนก็วิตกกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของสงครามการค้าของสหรัฐค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะได้ประกาศขึ้นภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถยนต์ที่ทำโดยต่างชาติทั้งหมดค่ะ ยกเว้นรถยนต์ที่ทำในสหรัฐ ทั้งนี้นะคะจะเริ่มมีผล สอง เมษายนนี้ ขณะที่ประเทศไทยเองนะคะก็เสี่ยงถูกสหรัฐเก็บภาษีตอบโต้ค่ะ หลังอยู่ในกลุ่ม สิบห้า ประเทศเกินดุลการค้าสูงสุดด้วย สำหรับคำสั่งลงนามสำหรับการเก็บภาษีนำเข้ารถยนต์อัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประธานาธิ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้ลงนามในคำสั่งค่ะ โดยจะมีผลวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ ซึ่งสหรัฐนะคะก็นำเข้ารถยนต์จากเม็กซิโกและแคนาดามากที่สุดคิดเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรถยนต์ในสหรัฐปี หกเจ็ด ค่ะ ส่วนปัจจัยในประเทศนะคะ สัปดาห์นี้นะคะก็มีเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งก็ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งผลออกมานะคะก็มีมติไว้วางใจนะคะ สามร้อยสิบเก้า เสียง ไม่ไว้วางใจ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เสียงค่ะ งดออกเสียง เจ็ด เสียงนะคะ และภายหลังจากการที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วเสร็จนะคะ นายกรัฐมนตรีแพทองธารนะคะ ก็ได้ระบุค่ะว่ายังไม่มีแนวคิดการปรับครม.ค่ะ ส่วนแวดวงตลาดทุนนะคะ มีเรื่องที่น่าสนใจของร่างพรก.แก้ไขเพิ่มเติมพรบหลักทรัพย์นะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะ สำนักงานกลต.นะคะ ก็ได้สนับสนุนการปรับปรุงกฎหมายตามมติคณะรัฐมนตรี ยกระดับความเชื่อมั่นของตลาดทุนไทยค่ะ ทั้งนี้ตามที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.ในการประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม หกแปด ได้มีมติเห็นชอบร่างพรก.แก้ไขเพิ่มเติมพรบหลักทรัพย์ ชุดยกระดับการกำกับดูแลกิจการและมาตรการบังคับใช้กฎหมายตามที่กระทรวงการคลังเสนอค่ะ ทั้งนี้นางพรอนงค์บุษราตระกูล เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือสำนักงานกลต.ก็ได้กล่าวว่า การปรับปรุงกฎหมายในครั้งนี้ค่ะ เป็นการปรับปรุงในหลายๆมิติ ทั้งด้านการเพิ่มประสิทธิภาพเกี่ยวกับการกำกับดูแลการขายช็อต เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมโปร่งใส ด้านการกำกับผู้ประกอบวิชาชีพในตลาดทุน เพื่อยกระดับการทำหน้าที่ตรวจสอบและป้องกันการทุจริตของบริษัทจดทะเบียน การรายงานข้อมูลการก่อภาระผูกพันในหลักทรัพย์ เพื่อให้ผู้ลงทุนได้รับข้อมูลที่สำคัญ ครบถ้วน และเพียงพอเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุน ด้านมาตรการทางกฎหมาย เพื่อยับยั้งความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากการทำธุรกรรมของบริษัทจดทะเบียน ตลอดจนเพิ่มประสิทธิภาพและยกระดับในการบังคับใช้กฎหมาย โดยเพิ่มอำนาจในการทำคดีของกลต.ค่ะ เลขาธิการกลต.กล่าวด้วยนะคะว่าที่ผ่านมากลต.ได้มีการดำเนินการในหลากหลายด้าน เพื่อยกระดับในการกำกับดูแล ให้มีความโปร่งใสและเป็นธรรมต่อทุกภาคส่วน รวมทั้งรวมทั้งเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรด้านการบังคับใช้กฎหมายอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการปรับปรุงกฎหมายภายใต้การกำกับดูแลของกลต.เป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับการกำกับดูแลค่ะ โดยการออกพรก.ตามที่ครม.เห็นชอบ จะช่วยทำให้การดำเนินงานได้รวดเร็วมากขึ้น และเสริมสร้างความเชื่อมั่นในตลาดทุนให้แข็งแกร่งขึ้น ซึ่งเป็นรากฐานในการช่วยบรรเทาผลกระทบต่อตลาดทุน ในกรณีมีเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างตลาดทุนไทยให้แข็งแกร่ง ยังเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอีกด้วยค่ะ สำหรับกรณีของการเป็นพนักงานสอบสวนในคดีที่มี High Impact กลต.มีอำนาจในการทำคดี และเมื่อสรุปสำนวนเสร็จสิ้น จะนำส่งสำนวนและความเห็นชอบไปยังพนักงานอัยการเพื่อพิจารณาสั่งฟ้อง ซึ่งเป็นไปตามหลักการของการ Check and Balance ตามกระบวนการยุติธรรม การดำเนินการดังกล่าวกลต.สามารถบูรณาการพนักงานสอบสวน หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ หรือเจ้าหน้าที่คดีพิเศษ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ในการร่วมสอบสวนคดี โดยใช้ความเชี่ยวชาญมาช่วยในกระบวนการบังคับใช้กฎหมาย ในกรณี High Impact รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ด้านนายอัสเดชคงศิริค่ะ กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ก็ได้กล่าวนะคะว่ามีความเชื่อมั่นว่าร่างกฎหมายฉบับดังกล่าว จะส่งผลดีต่อตลาดทุนโดยรวมค่ะ เพราะนอกจากจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการกำกับดูแลการซื้อขาย และการตรวจสอบการทำธุรกรรมของบริษัทจดทะเบียนแล้ว ยังจะช่วยให้การดำเนินการทางคดีและการบังคับกฎหมาย เกี่ยวกับการกระทำความผิดในตลาดทุนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถลงโทษผู้กระทำผิดได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น อันจะช่วยป้องปราบให้ผู้ที่คิดจะกระทำความผิดเกิดความเกรงกลัว โดยมาตรการต่างๆที่กำหนดเพิ่มเติมในร่างกฎหมายดังกล่าว สามารถเสริมสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ลงทุน ซึ่งถือเป็นวาระสำคัญเร่งด่วนของตลาดทุนไทยในขณะนี้ค่ะ อัปเดตภาพรวมของ ตลาดทุนแล้วก็ความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจต่างๆไปแล้วนะคะ มาอัปเดตเรื่องของบริษัทจดทะเบียนกันบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่ โอ เอส พี นะคะ ดึงยนต์โภคทรัพย์นั่งบอร์ดบริหารพร้อมตั้งเป็นประธานคณะกรรมการบริหารค่ะ และตั้งมุกดาภัยรัตน์เวชรองเป็นรองประธานคณะกรรมการบริหารมีผล หนึ่ง มกราคม หกเก้า บริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนนะคะ ได้เปิดเผยว่าที่ประชุมของคณะกรรมการบริษัท ครั้งที่ สามทับหกแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม หกแปด ที่ผ่านมาค่ะ ได้พิจารณาอนุมัติแต่งตั้งบุคคลที่มีความเหมาะสมนะคะ เข้าดำรงตำแหน่งในคณะกรรมการบริหารตามที่คณะกรรมการสรรหากำหนดค่าตอบแทน บรรษัทภิบาลและการพัฒนาเพื่อความยั่งยืนได้นำเสนอค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขับเคลื่อนกลยุทธ์ระยะยาว และเตรียมความพร้อมต่อการจัดโครงสร้างบริหารงานสำหรับการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน อีกทั้งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการกลยุทธ์เชิงรุก รวมทั้งสามารถตอบสนองความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วค่ะ ที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทจึงมีมติอนุมัตินะคะ แต่งตั้งคุณยนต์โภคทรัพย์ ซึ่งเป็นบุคคลภายนอก ผู้ทรงคุณวุฒิ และมีประสบการณ์การบริหารบริษัทชั้นนำหลายแห่ง ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการบริหารค่ะ โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไป นอกจากนี้ที่ประชุมคณะกรรมการยังมีมติแต่งตั้งให้คุณยนต์โภคทรัพย์ ดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการบริหาร ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเก้า เป็นต้นไปด้วยค่ะ พร้อมกันนี้ค่ะก็ได้แต่งตั้งคุณมุกดาภัยรัตน์เวช ซึ่งปัจจุบันนะคะดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการบริหาร ให้ดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานคณะกรรมการบริหารตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม หกเก้า เป็นต้นไปด้วยค่ะ มาต่อกันที่ พี ที ที จี ซี หรือ จี ซี นะคะ ก็ได้จับมือ K-Bank ลงนามสินเชื่อหมุนเวียน วงเงิน สองหมื่น ล้านบาทค่ะ บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน ได้ลงนามในสัญญาสินเชื่อหมุนเวียนวงเงิน สองหมื่น ล้านบาทกับธนาคารกสิกรไทยหรือ K-Bank เพื่อเสริมสภาพคล่องทางการเงิน สนับสนุนการพลิกสถานการณ์ธุรกิจ และวางรากฐานสู่การเติบโตในอนาคต ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวน และเป็นช่วงขาลงของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีค่ะ โดยวงเงินสินเชื่อนี้นับเป็นวงเงินสูงสุดที่บริษัทเคยได้รับ สะท้อนถึงความน่าเชื่อถือของบริษัท และความเชื่อมั่นจากสถาบันการเงินและภาคส่วนต่างๆ ที่มีต่อศักยภาพของ จี ซี ค่ะ สัญญาสินเชื่อหมุนเวียนวงเงิน สองหมื่น ล้านฉบับนี้นะคะ ซึ่งเป็นสินเชื่อระยะยาวที่มีความยืดหยุ่นสูง และมีลักษณะพิเศษค่ะ โดยสามารถเบิกใช้หรือชำระคืนได้ตามความจำเป็นในการบริหารจัดการธุรกิจ อีกทั้งยังสามารถใช้วงเงินดังกล่าวในการออก Letter of Credit เพื่อสนับสนุนการดำเนินธุรกิจอย่างต่อเนื่อง สะท้อนถึงความเข้าใจในลักษณะเฉพาะ และสถานการณ์ไม่ปกติที่เกิดขึ้นในธุรกิจปิโตรเคมี รวมถึงความเป็นพันธมิตรทางธุรกิจที่สำคัญระหว่าง เคแบงก์ และ จี ซี ค่ะ นายทิติพงษ์จุนพรสิริดีค่ะ ซึ่งเป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการเงินและบัญชี จี ซี ก็ได้เปิดเผยนะคะว่า วงเงินสินเชื่อหมุนเวียนนี้จะช่วยเสริมสภาพคล่องให้ จี ซี รองรับความผันผวนของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีที่อยู่ในช่วงฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไป ด้วยความยืดหยุ่นในการเบิกใช้และชำระคืนเงินตามความจำเป็น เมื่อชำระคืนแล้ววงเงินก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ช่วยให้เราบริหารต้นทุนทางการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในด้านการบริหารกระแสเงินสด และการลดภาระดอกเบี้ยค่ะ นอกจากนี้ จี ซี ก็ยังคงมุ่งเน้นการบริหารจัดการต้นทุนอย่างเข้มงวด ทั้งในด้านค่าใช้จ่ายการดำเนินงาน โอเปก และเงินลงทุนหรือ คาเปก ควบคู่กับการบริหารหนี้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเสริมความมั่นคงทางการเงิน รองรับแผนการพลิกฟื้นธุรกิจและขับเคลื่อนการเติบโตในกลุ่มธุรกิจมูลค่าสูง คาร์บอนต่ำ ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญในการเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันอย่างยั่งยืนค่ะ มาต่อกันที่อมตะค่ะ อมตะตั้งเป้ายอดขายที่ดินปี หกแปด เติบโตกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั่นใจศักยภาพนิคมดึงนักลงทุนย้ายฐานหนีสงครามการค้าค่ะ นางสาวเด่นดาวโกมลเมธ ประธานเจ้าหน้าที่การเงิน บริษัทอมตะคอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนหรืออมตะค่ะ ได้เปิดเผยนะคะว่าปี สองห้าหกแปด นี้ค่ะ เป็นปีที่มีความท้าทาย จากปัจจัยต่างๆ ทั้งภายในประเทศที่เศรษฐกิจยังฟื้นตัวช้า ปัญหาค่าครองชีพ และหนี้ครัวเรือน และปัจจัยภายนอกประเทศอย่างภาวะเศรษฐกิจโลก ความขัดแย้งภูมิรัฐศาสตร์ ความไม่แน่นอนของนโยบายการค้าและภาษีของสหรัฐ ทำให้เกิดการย้ายฐานการลงทุนเพื่อลดความเสี่ยง ไปยังประเทศที่มีศักยภาพ ต้นทุนการผลิตที่ต่ำ และมีความพร้อมทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน ดังนั้นกลุ่มอมตะจึงได้เตรียมความพร้อมในการเพิ่มประสิทธิภาพ การให้บริการด้านสาธารณูปโภค และโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนค่ะ โดยได้เตรียมงบลงทุนในไทยไว้ไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท เพื่อขยายพื้นที่และพัฒนาที่ดิน รองรับการลงทุนจากภาคอุตสาหกรรม โดยพื้นที่นิคมในแต่ละแห่งจะตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ทางด้านการค้าที่สำคัญนะคะ อย่างไรก็ตามปัจจุบันกลุ่มอมตะ มีสถานการณ์การเงินที่แข็งแกร่งค่ะ โดยสิ้นปี หกเจ็ด มีกระแสเงินสดประมาณ ห้าพัน ล้านบาท และยอดขายที่รอรับรู้รายได้จากการโอนอยู่จำนวนประมาณ สองหมื่น ล้านบาท สำหรับปี หกแปด ตั้งเป้าหมายยอดขายที่ดินทั้งในไทยและต่างประเทศ สามพันห้าร้อย ไร่ค่ะ เติบโตจากปีก่อนมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะในเวียดนามที่ได้รับความสนใจจากนักลงทุนอย่างมาก ทั้งญี่ปุ่น จีน เกาหลี และยุโรปเป็นต้นค่ะ นางสาวเด่นดาวกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าสำหรับแผนการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมในประเทศไทยทั้ง สาม แห่ง ประกอบไปด้วยนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชลบุรี นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ระยอง และนิคมอุตสาหกรรมไทยจีนนั้น ทางกลุ่มอมตะจะให้ความสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยี และนำนวัตกรรมทางด้านพลังงานสะอาดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตามหลักปรัชญา All Win ซึ่งถือเป็นการขับเคลื่อนธุรกิจให้เติบโตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ ปิดท้ายกันนะคะกับ Home Pro ค่ะ Home Pro นะคะซื้อหุ้นคืน แปดร้อย ล้านหุ้นในวงเงิน เจ็ดพัน ล้านบาท บริษัท Home Product Center จำกัดมหาชนหรือ Home Pro ค่ะ ได้รายงานตลาดหลักทรัพย์นะคะว่ามติที่ประชุมคณะกรรมการบริษัท เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม หกแปด ที่ผ่านมาค่ะ มีมติอนุมัติโครงการซื้อหุ้นคืนเพื่อบริหารทางการเงิน ในวงเงินสูงสุดที่ใช้ในการซื้อหุ้นคืนไม่เกิน เจ็ดพัน ล้านบาท จำนวนหุ้นที่จะซื้อคืนไม่เกิน แปดร้อย ล้านหุ้น คิดเป็นไม่เกิน หกเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นที่จำหน่ายได้แล้วทั้งหมดค่ะ โดยจะใช้วิธีการซื้อหุ้นคืน ด้วยวิธีจับคู่อัตโนมัติผ่านระบบซื้อขายของตลาดหลักทรัพย์ กำหนดระยะเวลาซื้อคืน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน หกแปด ทั้งนี้ราคาหุ้นที่จะซื้อคืนนะคะ ไม่เกินกว่า หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาปิดของหุ้นเฉลี่ย ห้า วันทำการซื้อขายก่อนหน้า โดยเหตุผลในการซื้อหุ้นคืนนะคะ ก็ หนึ่ง เพื่อบริหารสภาพคล่องส่วนเกิน ของบริษัทให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ สอง เพื่อเพิ่มอัตราผลตอบแทนให้แก่ส่วนของผู้ถือหุ้นหรือ อาร์ โอ อี รวมถึงเพิ่มอัตรากำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส ซึ่งทำให้ราคาหุ้นในอนาคตสามารถสะท้อนมูลค่าที่แท้จริงของบริษัทค่ะ และนี่คือข่าวสารของบริษัทจดทะเบียนนะคะ ตลอดจนความเคลื่อนไหวของภาวะตลาดหุ้น ตัวเลขเศรษฐกิจ คอมเมนต์เศรษฐกิจนะคะ ที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้ค่ะ ซึ่งหากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดนะคะ ต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมค่ะ สามารถอ่านข่าวแบบเรียลไทม์นะคะ ได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม ค่ะ และยังสามารถติดตามข่าวสารและรายการต่างๆของ HOONINSIDE นะคะ ได้ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางค่ะ ฝากคุณผู้ชมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมข่าว HOONINSIDE ทุกคนด้วยค่ะ สำหรับวันนี้รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในวันศุกร์หน้าเวลา สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณแบบนี้ค่ะ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ